สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะครับที่มีลูกในวัยกำลังโตถ้าเป็นผู้ชายก็คงไม่ห่วงมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นลูกสาวแล้วก็ความห่วงนี่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะครับยิ่งเมื่อเขาโตขึ้นร่างกายเขาเปลี่ยนแปลงนี่ยิ่งห่วงเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับวันนี้ผมมีข้อมูลมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในหัวข้อหนูเป็นสาวแล้วจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
จิตใจ คน เรา นั้นมันก็แปลก ชอบอะไรที่ไม่ควรความรัก ของฉัน นั้นก็ยิ่งแปลก แปลกที่ไปรักใครที่ไม่ควรรัก เขาไม่แค่ไม่แม้จะสนใจคนอย่างเรา ห่วงใย ตามเขาเป็นเงา ทั้งรู้เขาไม่เอาไม่เป็นไร เป็นได้เพียงคนที่มีไว้ก็ดี แต่วันใดที่ไม่มีก็ได้ เป็นได้แค่เศษของอารมณ์เธอตอนไม่เหลือใคร ทำได้เพียงให้เธอนั้นรู้สึกดี แต่จะหวังให้เธอรักคงไม่ได้ เก็บเอาไว้ ความปวดร้าวก่อนแสดงว่าฉันไม่เป็นไร ขอแค่ได้รักเธอ ผิดไหม ไม่สนฉันขอเป็นคนหนึ่ง แค่คิดถึงฉันตอนเธอไม่มีใคร เลยฉันขอแค่เสี้ยวหนึ่ง ไม่ต้องรักไม่ต้องรู้สึกใดๆไม่ต้องแคร์ไม่ต้องมาสนใจคนอย่างเรา ห่วงใย ตามเขาเป็นเงา ทั้งรู้เขาไม่เอาไม่สนใจ เป็นได้เพียงคนที่มีไว้ก็ดี แต่วันใดไม่มีก็ได้ เป็นได้แค่เศษของอารมณ์เธอตอนไม่เหลือใคร ทำได้เพียงให้เธอนั้นรู้สึกดี แต่จะหวังให้เธอรักคงไม่ได้ เก็บเอาไว้ ความปวดร้าวก่อนแสดงว่าฉันไม่เป็นไร ขอแค่ได้รักเธอ เป็นได้เพียงคนที่มีไว้ก็ดี แต่วันใดไม่มีก็ได้เป็นได้แค่เศษของอารมณ์เธอตอนไม่เหลือใคร ทำได้เพียงให้เธอนั้นรู้สึกดี แต่จะหวังให้เธอรักคงไม่ได้เก็บเอาไว้ ความปวดร้าวก่อนแสดงว่าฉันไม่เป็นไร ขอแค่ได้รักเธอ ขอแค่ได้รักเธอ
หนูเป็นสาวแล้วไม่ใช่แค่เรื่องแซวเล่นๆนะครับตัวใหญ่มีสิวมีหน้าอกหรือแม้กระทั่งพัฒนาการทางเพศที่ล้ำหน้าก่อนคนอื่นเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เด็กรู้สึกแปลกแยกกลัวเพื่อนล้อแล้วก็สูญเสียความมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับเด็กสาวๆแต่ถ้าภาวะเป็นสาวก่อนวัยไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแต่เป็นอาการผิดปกติทางร่างกายอาจจะส่งผลถึงสุขภาพหรือทำให้ร่างกายหยุดเจริญเติบโตเร็วกว่าคนอื่นๆได้เลยนะครับแหมน่าสนใจขึ้นมาแล้วเลยครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะครับไอ้เจ้าการเติบโตผิดปกติเนี่ยสาเหตุของภาวะสาวก่อนวัยตามที่วินิจฉัยทางการแพทย์ได้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องของภายในไม่ใช่ปัจจัยภายนอกนะครับโดยแบ่งเป็น2รูปแบบดังนี้คือ 1. การที่ต่อมใต้สมองหลั่งฮอร์โมนกานาโดโทรปินมากระตุ้นให้รังไข่ผลิตฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนเนี่ยนะครับคนที่มีภาวะเกิดในรูปแบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถระบุปัจจัยที่ชี้ชัดได้ว่าเกิดจากสิ่งใดแต่มีส่วนน้อยของอาการนี้ที่อาจจะเกิดจากเนื้องอกในสมองนะครับหรือโรคบางอย่างใกล้สมองที่กระตุ้นให้ฮอร์โมนนี้ได้รับการกระทบกระเทือนนั่นเองนะครับแล้วก็สาเหตุที่2คือการที่รังไข่สร้างฮอร์โมนนี้ด้วยตัวเองโดยสมองแล้วก็ต่อมใต้สมองเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกระตุ้นให้สร้างนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับความผิดปกติของรังไข่ต่อมหมวกไตนะครับหรือว่าต่อมไทรอยด์หรือการมีเนื้องอกบางชนิดที่ผลิตฮอร์โมนเพศได้เองเป็นต้นนะครับภาวะเป็นสาวก่อนวัยที่เกิดจากสาเหตุนี้มักเกิดน้อยกว่าแบบแรกนะครับแล้วถ้ามีคุณฟังถามว่าไอ้การกินไก่เนี่ยเป็นสาวเร็วขึ้นเนี่ยถ้ากินเยอะๆเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับหลายคนคงเคยได้ยินการตั้งข้อสังเกตว่าการบริโภคอาหารประเภทไก่มากเกินไปเนี่ยทำให้สาวเร็วนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงคือยังไม่มีงานวิจัยชิ้นใดยืนยันสมมติฐานดังกล่าวนะครับแต่ว่าก็ไม่ควรให้ลูกรับประทานอาหารอย่างเดียวซ้ำๆกันนะครับก็ควรจะให้ลูกรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ตามปกตินะครับแล้วก็อาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างนี้ก็ควรจะลดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะนะฮะว่าการเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยจะวัดได้จากอะไรนะครับซึ่งโดยปกติแล้วภาวะสาวก่อนวัยเนี่ยมักจะเกิดกับเด็กหญิงมากกว่าเด็กชายนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็กผู้ชายจะหลุดพ้นจากภาวะนี้เสมอไปนะครับสำหรับเด็กหญิงมักจะมีการวัดสัญญาณที่สื่อถึงภาวะโตกว่าวัยในช่วงอายุ 7-8 ปีนะครับส่วนผู้ชายหรือว่าเด็กชายเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นตอนอายุ9ขวบนั่นเองเด็กหญิงเนี่ยก็จะเริ่มมีหน้าอกนะครับเริ่มมีขนรักแร้แล้วก็ขนขึ้นที่อวัยวะเพศนะครับแล้วก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเริ่มมีประจำเดือนนะครับแล้วก็เป็นสิวแล้วก็มีกลิ่นตัวแบบผู้ใหญ่ได้เลยนะครับส่วนเด็กชายก็จะมีอวัยวะเพศที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีขนรักแร้หรือว่าขนที่อวัยวะเพศหรือว่าหนวดเคราด้วยนะครับเสียงจะเริ่มแตกหนุ่มนะครับเป็นสิวมีกลิ่นตัวแบบผู้ใหญ่แล้วก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงหน้าครับคุณฟังเรากลับมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะรับมือกับภาวะหนุ่มสาวก่อนวัยได้อย่างไรช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง จากนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ยังมีแสงสุดท้าย โอ้ ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวแงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกรันหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืน ที่หลงทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ยังคงมีแสงสุดท้ายเสมอถ้าเรายังไม่หมดหวังนะครับขอให้เพลงแสงสุดท้ายเพลงนี้ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้และสื่อมวลชนเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวที่ว่าเราจะรับมือกับภาวะหนุ่มสาวก่อนวัยได้อย่างไรกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ฟังรับมือกับภาวะหนุ่มสาวก่อนวัยได้ดังนี้เลยนะครับเบื้องต้นกุมารแพทย์จะสอบประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนนะครับหากเข้าข่ายผิดปกติเนี่ยแพทย์ก็อาจจะเอ็กซเรย์ดูอายุของกระดูกนะครับอาจจะตรวจเลือดหรือว่าในบางรายอาจจะต้องตรวจอัลตราซาวด์รังไข่แล้วก็ตรวจคลื่นสมองหรือว่า MRI นะครับเพื่อดูว่ามีเนื้องอกที่รังไข่หรือในสมองหรือเปล่านะครับหากตรวจแล้วไม่เจอไม่พบเนี่ยนะครับแต่มีระดับฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองสูงการฉีดยาเพื่อยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนก็จะเป็นทางเลือกที่แพทย์ใช้ในการรักษานะครับโดยต้องฉีดเป็นประจำทุกเดือนติดต่อกันจนกว่าอายุกระดูกจะเท่ากับอายุจริงเพื่อช่วยให้เด็กเข้าสู่วัยหนุ่มสาวตามเวลาอันเหมาะสมนะครับแน่นอนว่าพอต้องรับการรักษาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่พ่อแม่จะมีความกังวลนะครับว่าหากฉีดยาแล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าการรักษาจะคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือเปล่านะครับคำตอบจากแพทย์ที่ได้ก็คือยาที่ใช้ในการรักษานี้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงโอกาสที่จะเกิดการแพ้เนี่ยมีน้อยมากนะครับแต่เด็กไม่ควรได้รับยานี้ติดต่อกันนานเกินไปแล้วก็ควรหยุดก่อนอายุ 13-14 ปีเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อความแข็งแรงของกระดูกได้นั่นเองนะครับคุณหมอบอกไว้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอให้ถึงวันนั้นของเดือนนะครับสำหรับสาวๆคุณแม่ที่มีลูกสาวเนี่ยถ้าเกิดว่า ลูกสาวเกิดเติบโตผิดปกติก็อย่ารอให้ถึงวันนั้นของเดือนนะครับการมีประจำเดือนไม่ได้ส่งผลใดๆต่อความสูงนะครับแต่การมีประจำเดือนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเด็กหญิงคนนั้นกำลังเจริญเติบโตเป็นสาวอย่างเต็มที่จึงหมายรวมได้ว่าเด็กจะไม่สูงเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับการมาถึงมือหมอเมื่อประจำเดือนมาจึงมักสายเกินแก้นะครับขณะเดียวกันการฉีดยาเพื่อให้ประจำเดือนหยุดไปก่อนเนี่ยโดยหวังว่าเด็กจะสูงขึ้นก็ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ รวมไปถึงต้องจับเข่าคุยกันด้วยนะครับสำหรับพ่อแม่โดยเฉพาะคนไทยด้วยแล้วเนี่ยการต้องพูดคุยกับลูกถึงการเปลี่ยนแปลงทางเพศจากกายภาพของเด็กน้อยสู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องที่อธิบายให้ลูกฟังได้อย่างคล่องปากเท่าไหร่นักนะครับแต่พ่อกับแม่ก็ควรจะเข้าไปพูดกับลูกตั้งแต่ยังเล็กนะครับเพื่อให้พวกเขามีความเข้าใจกับสภาพร่างกายที่ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับยิ่งเด็กอยู่ในวัยอยากรู้ช่างสงสัยชอบซักถามด้วยแล้วเนี่ยก็ยิ่งเป็นโอกาสดีนะครับให้พ่อกับแม่เปิดวงสนทนากับลูกโดยพ่อกับแม่ก็ควรจะค่อยๆให้ข้อมูลเหล่านี้ไปเรื่อยๆอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดเผยด้วยนะครับและที่สำคัญต้องมีเวลาที่ถูกต้องด้วยนะครับเมื่อลูกอายุ8ขวบพวกเขาควรจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และก็ร่างกายของตัวเองที่สอดคล้องกับการเข้าสู่วัยรุ่นนะครับซึ่งเป็นวัยที่เด็กผู้หญิงอาจจะต้องเริ่มสวมชุดชั้นในนะส่วนเด็กผู้ชายอาจจะเริ่มมีเสียงที่แตกหนุ่มนะครับนอกจากนี้อาจจะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วลูกๆควรจะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเพศตรงข้ามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารเพื่อสุขภาพ Better Health ฉบับที่ 1 ประจำปี 2018 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
แล้วเธอก็เข้ามา ทำร้ายกัน จนฉันนั้นอ่อนล้า ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำให้ฉันเสียใจ ไม่คิดว่าเธอจะทำให้ฉันร้องไห้ แต่แล้วเธอ ก็ทำให้เสียใจ หากลองคิด ดู ถึงถ้อยคำที่เธอกล่าวมา ก็อาจมีน้ำตา ที่เธอทำ เธอคงไม่รู้ไม่สนใจ ไม่รู้ไม่ใส่ใจและคงไม่รู้ไม่สนใจ ไม่รู้ไม่ใส่ใจแค่เพียง เสียใจ ที่เธอทำเพราะฉันนั้นรู้ดีว่าเธอนั้นยังมีเขาและฉันไม่คิดว่าวันนี้จะมีแค่เราเพราะทุกๆครั้งฉันก็ยังเก็บความรู้สึก ที่เคยเจอเธอก็คงไม่สนใจ ที่เธอทำ เก็บไว้ ใจของฉัน แล้ว เธอ เธอคงไม่รู้ไม่สนใจ ไม่รู้ไม่ใส่ใจและคงไม่รู้ไม่สนใจ ไม่รู้ไม่ใส่ใจ แค่เพียง เสียใจ ที่เธอทำ เพราะฉันนั้นรู้ดีว่าเธอนั้นยังมีเขาและฉันไม่คิดว่าวันนี้จะมีแค่เราเพราะทุกๆครั้งฉันก็ยังเก็บความรู้สึก ที่เคยเจอเธอก็คงไม่สนใจ ที่เธอทำ เก็บไว้ในใจของฉัน แล้วฉันรู้ดีว่าเธอนั้นยังมีเขาและฉันไม่คิดว่าวันนี้จะมีแค่เราเพราะทุกๆครั้งฉันก็ยังเก็บความรู้สึก ที่เคยเจอเธอก็คงไม่สนใจ ที่เธอทำ เก็บไว้ในใจของฉัน แล้วเธอ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญานะครับรวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่เขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131บรจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข053 242 654นะครับและช่องทาง LINE Official Account ของเราที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักและเมื่อพระองค์ทรงรับผู้ใดเป็นบุตรพระองค์ก็ทรงตีสอนผู้นั้น ผู้เป็นพ่อและแม่นะครับเมื่อลูกทำผิดก็สั่งสอนให้ลูกทำในสิ่งที่ถูกต้องเช่นกันกับพ่อฝ่ายวิญญาณของเราก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงสั่งสอนเราเพราะว่าพระองค์ทรงรักเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ